จากความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ ระหว่างทีมวิจัยด้านการต่อต้านความเสื่อมชรา และทีมวิจัยด้านพันธุกรรม ขอนำท่านพบกับอีกขั้นของความก้าวล้ำทางวิทยาศาสตร์ ด้วยเทคโนโลยี ageLOC ด้วยภารกิจสำคัญของการเป็นหัวหน้าทีมนักวิทยาศาสตร์ของนูสกิน ผมภูมิใจมากที่จะนำเสนอการค้นพบครั้งสำคัญของเทคโนโลยี ageLOC โดยการค้นพบนี้ทำให้เราได้เข้าถึงปัจจัยของความเสื่อมชรา ที่มาจากสาเหตุภายในร่างกาย หรือที่เรียกว่า AR Supermarkers ซึ่งเทคโนโลยี ageLOC นี้เองที่จะเป็นเสมือนอาวุธจัดการกับ AR Supermarkers โดยจะตรงเข้าปรับกระบวนการทำงานของระบบภายในร่างกาย AR Supermarkers จะเป็นกลุ่มยีนส์ที่ทำงานเกี่ยวเนื่องกับความเสื่อมชรา หรือเรียกอีกชื่อว่า Youth Gene Clusters ซึ่งในร่างกายมนุษย์นั้นมียีนมากกว่า 25,000 ชนิด ซึ่งในกลุ่มยีนส์เหล่านั้นจะมีกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับความเสื่อมชรารวมอยู่ด้วย ageLoc ทำให้เราสามารถย้อนกระบวนการทำงานของ Youth Gene Clusters ให้เป็นเหมือนในวัยหนุ่มสาวได้ และด้วยความเหนือชั้นของอีกระดับขั้นทางวิทยาศาสตร์ ด้วยเทคโนโลยี ageLoc นี้เองทำให้ Nu Skin สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อคงความอ่อนเยาว์ที่มีประสิทธิภาพได้ สำหรับหลักการของการย้อนกลับ หรือจะให้เข้าใจง่ายก็คือการรีเซ็ตการทำงานของ Youth Gene Cluster นั้น ร่างกายจะปรับย้อนการทำงานให้เป็นเหมือนวัยหนุ่มสาว เพราะกลุ่มยีนส์คือองค์ประกอบหลักของมนุษย์นั่นเอง และยิ่งกว่านั้นคือการร่วมมือกันระหว่างนูสกินกับดร.ริชาร์ด ไวเดอร์ ผู้ก่อตั้งศูนย์ LifeGen Technology และดร.โทมัส พอตเลอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านความเสื่อมชรา ที่มีผลงานวิจัยกว่า 200 ฉบับ โดยได้แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับยีนส์ พร้อมกับการทุ่มเทเวลากว่า 30 ปี เพื่อพัฒนามาเป็นเทคโนโลยี ageLoc ที่จะทำให้คุณอ่อนเยาว์ได้อีกครั้ง เมื่อเราเข้าใจการทำงานของยีนส์ เราจะระบุกลุ่มยีนส์ที่ทำงานเกี่ยวเนื่องกับความชราได้ ช่วยให้นูสกินสามารถต่อยอดเทคโนโลยี ageLoc ให้มาอยู่ในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ต่อต้านความชราแห่งอนาคต ไม่เพียงเท่านี้ เพราะเรายังได้จับมือร่วมกับมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดทำให้เรามีข้อมูลมากมายที่เกี่ยวข้องกับยีนส์อย่างเช่น ดร.ฮาวาร์ดแชงให้ข้อมูลว่าการที่เราจะเข้าใจการทำงานของยีนส์และสามารถย้อนกลับการทำงานของยีนเหล่านั้นก็เสมือนหนึ่งว่าเราได้ย้อนอายุไปด้วยเช่นกัน เทคโนโลยี ageLOC เป็นนวัตกรรมสิทธิบัตรที่สามารถย้อนกลับการทำงานของ Youth Gene Clusters เพื่อคืนความอ่อนเยาว์ ไม่น่าแปลกใจใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงได้ตื่นเต้นกับเทคโนโลยี ageLoc นี้มาก เพราะไม่ใช่แค่นูสกินเป็นผู้ค้นพบ แต่สิ่งนี้ยิ่งตอกย้ำให้เราเป็นผู้นำตัวจริงของศาสตร์ต่อต้านความเสื่อมชรา เทคโนโลยีที่เป็นสิทธิบัตรหนึ่งเดียว ageLoc หนึ่งเดียว จาก นูสกิน